เชื่อว่าหลายคนน่าจะเคยเห็นภาพคุณครูที่ต้องนั่งจมอยู่กับกองเอกสารมหึมาใช่ไหมครับ มันทำให้เวลาที่ควรจะอยู่กับนักเรียนเนี่ยน้อยลงไปทุกที วันนี้เราจะมาคุยกันครับว่า เทคโนโลยีจะเข้ามาช่วยปลดล็อกศักยภาพในห้องเรียนได้ยังไง นี่แหละครับคือภาพความเป็นจริงของคุณครูส่วนใหญ่เลย ด้านหนึ่งก็คือ passion คือความรักในการสอนอยากเห็นเด็กๆ เติบโต แต่อีกด้านหนึ่งนะสิครับ คือภูเขางานเอกสารที่แบบ โอ้โห ไม่มีวันหมดสิ้นเลยจริง ๆ การต่อสู้ที่มองไม่เห็นแบบนี้เนี่ยมันส่งผลกระทบมากกว่าที่เราคิดเยอะเลยครับ คือต้องบอกว่าปัญหางานเอกสารล้นมือเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องน่ารำคาญนะ แต่มันคือตัวการสำคัญเลยครับที่เข้ามาขโมยเวลาคุณภาพไปจากห้องเรียน ซึ่งแน่นอนว่ามันส่งผลโดยตรงต่อการเรียนรู้ของนักเรียนทุกคนเลย โอเค เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นไปอีกนะครับ เราจะลองไปดูเรื่องราวของโรงเรียนแห่งหนึ่งในประเทศไทยกัน โรงเรียนบ้านยางระหง ที่เขาต้องเจอกับวิกฤตที่ซ่อนอยู่นี้ แล้วก็หาทางออกได้แบบน่าทึ่งมากๆเลยครับ ลองนึกภาพตามกันนะครับ คุณครูหนึ่งคนต้องสวมหมวกหลายใบเลย เป็นทั้งคนสอน นักวางแผน คนประเมินผล แถมยังต้องเป็นนักธุรการในเวลาเดียวกันอีก โอ้โห สิ่งนี้แหละครับที่มันนำไปสู่ปัญหาเชิงระบบ ตั้งแต่เอกสารสำคัญที่หาไม่เจอ ไปจนถึงความล่าช้าในการอนุมัติโปรเจกต์ต่างๆ ซึ่งแน่นอนครับ มันกระทบประสิทธิภาพของทั้งโรงเรียนเต็มๆเลย พอเจอกับทางตันแบบนี้ผู้บริหารของโรงเรียนก็รู้เลยครับว่า แค่หาเครื่องมือใหม่ๆ มาใช้เนี่ยมันไม่พอหรอก แต่สิ่งที่จำเป็นจริง ๆ เลยนะ คือการต้องเปลี่ยนปรัชญาในการทำงานใหม่ทั้งหมดเลยครับ ตอนนั้นเนี่ยทางเลือกมันมีอยู่ สอง ทางหลักๆ ครับ ทางแรกก็คือทำตามกรอบการประเมินแบบเดิมๆไป เน้นทำตามกฎระเบียบให้มันจบๆไป ส่วนทางที่ สอง คือเลือกเส้นทางของ ไอ คิว เอ Award ที่มุ่งไปสู่ความเป็นเลิศ ด้วยการใช้ข้อมูล แล้วก็วางกลยุทธ์อย่างเป็นระบบ ซึ่งมันคนละเรื่องกันเลย และแน่นอนครับ โรงเรียนเลือกเส้นทางที่ สอง ซึ่งเป็นการตัดสินใจที่สำคัญมากนะครับ เพราะมันคือการเน้นสร้างภาวะผู้นำ การวางกลยุทธ์ และการพัฒนาแบบที่ไม่หยุดนิ่ง โดยมีหัวใจหลักในการขับเคลื่อนก็คือวงจร พี ดี ซี เอ ที่เราน่าจะคุ้นเคยกันดีนั่นเองครับ แล้วปรัชญาใหม่นี่แหละครับ ที่นำไปสู่การพัฒนานวัตกรรมที่ทรงพลังมาก ๆ และนั่นก็คือแอปพลิเคชัน GOOD ครับ เริ่มกันที่ตัว G เลยนะครับ governance หรือธรรมาภิบาล หัวใจของมันก็คือการสร้างระบบที่โปร่งใส ทุกคนสามารถตรวจสอบได้ ลดขั้นตอนที่มันซ้ำซ้อนวุ่นวายออกไป แล้วก็ทำให้ทุกคนรู้สึกว่าเป็นเจ้าของและรับผิดชอบร่วมกันครับ O ตัวแรกก็คือ operation หรือการดำเนินงาน พูดง่ายๆเลยนะ มันคือการทำให้งานประจำวันที่เคยยุ่งยากซับซ้อน กลายเป็นเรื่องง่ายแล้วก็รวดเร็วขึ้นเยอะเลยครับ อย่างเช่นการส่งรายงานหรือการขออนุมัติต่างๆเนี่ยก็ทำผ่านแอปพลิเคชันได้เลย มาถึง O ตัวที่ สอง organization หรือองค์กรครับ อันนี้สำคัญมากนะ เพราะมันคือการสร้างวัฒนธรรมที่ทั้งโรงเรียนเลย ตั้งแต่ผู้บริหารไปจนถึงคุณครู พร้อมที่จะเรียนรู้จากข้อมูล แล้วก็ปรับปรุงการทำงานของตัวเองอยู่เสมอ คือไม่ยึดติดกับวิธีเดิมๆอีกต่อไป และสุดท้ายตัว D ก็คือ development หรือการพัฒนาครับ ซึ่งอันนี้จะมองไปที่เป้าหมายระยะยาวเลยนะ นั่นก็คือการเติบโตที่ยั่งยืน ไม่ใช่แค่สำหรับบุคลากรนะครับ แต่ที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ เพื่ออนาคตของนักเรียนนั่นเองครับ เอาล่ะครับ ทีเนี้ยจากแนวคิดที่ว่ามาทั้งหมดเนี่ย พอเอามาทำจริงแล้วมันเป็นยังไง เรามาดูกันดีกว่าครับว่าแอปพลิเคชัน GOOD เนี่ยมันสร้างความเปลี่ยนแปลงอะไรได้บ้าง จุดที่สำคัญมากเลยก็คือ แอปนี้มันไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาลอยๆนะครับ แต่มันผ่านกระบวนการคิดมาอย่างดี สี่ ขั้นตอนเลย ตั้งแต่การลงไปวิเคราะห์ปัญหาจริง ๆ ความต้องการจริง ๆ ของโรงเรียน แล้วค่อยออกแบบระบบให้มันตอบโจทย์โดยเฉพาะ นี่แหละครับที่ทำให้มันใช้งานได้จริง แล้วก็มีประสิทธิภาพสุด แล้วก็มีหนึ่งฟีเจอร์ที่ผมว่ามันทรงพลังมากที่สุดเลยนะ ก็คือแดชบอร์ดที่แสดงข้อมูลสำคัญสำคัญแบบเรียลไทม์คืออันนี้มันเปลี่ยนเกมเลยนะครับ จากเดิมที่การตัดสินใจอาจจะมาจากความรู้สึก หรือประสบการณ์ส่วนตัว ตอนนี้มันกลายเป็นการตัดสินใจที่อิงจากข้อมูลจริง ๆ ที่เห็นกันอยู่ตรงหน้าเลย แล้วผลลัพธ์ที่ได้โอ้โห มันชัดเจนมากครับ มันไม่ใช่แค่เรื่องประสิทธิภาพที่เพิ่มขึ้นนะ แต่มันเหมือนระลอกคลื่นเชิงบวกที่ส่งผลไปในทุกระดับเลยครับ คุณครูมีเวลาไปสอน ไปพัฒนาตัวเองมากขึ้น ผู้บริหารก็เห็นภาพรวมของโรงเรียนได้เคลียร์ขึ้น และที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ คุณภาพการเรียนรู้ของนักเรียนดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยครับ ถ้าจะให้เปรียบเทียบกันชัดๆนะครับ ความแตกต่างระหว่างก่อนกับหลังใช้ระบบใหม่เนี่ย เรียกว่าจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยก็ได้ จากระบบเอกสารที่ทั้งช้า ทั้งวุ่นวาย ไม่เป็นระเบียบ กลายมาเป็นระบบดิจิทัลที่รวดเร็ว ข้อมูลรวมอยู่ที่เดียว แล้วก็โปร่งใส ใครๆก็ตรวจสอบได้ ความสำเร็จของโรงเรียนแห่งนี้เนี่ยมันกำลังชี้ให้เราเห็นถึงความเป็นไปได้ที่มันยิ่งใหญ่กว่านั้นมากสำหรับอนาคตของการศึกษาไทยเลยครับ หัวใจสำคัญของเรื่องนี้ที่ต้องย้ำเลยก็คือแอปพลิเคชัน GOOD เนี่ยมันไม่ใช่แค่ซอฟต์แวร์หรือเครื่องมือใหม่นะครับ แต่มันคือการอัปเกรดระบบปฏิบัติการของโรงเรียนทั้งระบบเลยทีเดียว เรื่องราวความสำเร็จของโรงเรียนบ้านยางระหง ได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วนะครับว่า การเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันเป็นไปได้ แล้วก็ได้สร้างต้นแบบที่ทรงพลังมากๆเอาไว้ ทีนี้คำถามสำคัญก็คือ โรงเรียนแห่งต่อไปจะเป็นที่ไหน อนาคตของการศึกษาไทย ก็อาจจะขึ้นอยู่กับคำตอบนี้ก็ได้นะครับ